ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA 15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนกับ FIFA 15 Road to Glory นะฮะสำหรับตอนนี้ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะได้เป็นแชมป์ดิวิชั่นที่ 1 นะฮะ ตอนนี้ผมแข่งไปทั้งหมด 8 นัดนะฮะ ชนะ 5 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะฮะ มีด้วยกัน 18 แต้มนะฮะ ต้องการ 23 แต้มนะครับผมถึงจะเป็นแชมป์ดิวิชั่นที่ 1 นะฮะ เหลือการแข่งอีก 2 นัดต้องเรียกได้ว่าต้องชนะรวดทั้ง 2 นัดนะฮะ 2 นัดสุดท้าย เสมอนัดเดียวยังไม่ได้เลยนะฮะ ต้องชนะให้ได้ทั้ง 2 นัดครับผม และสำหรับทีมที่ใช้เข้าแข่งขันในวันนี้นะครับ นี่เลยครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะทุกตำแหน่งนะครับผมเริ่มด้วยผู้รักษาประตูมานูเอลนอยเออร์นะฮะกองหลัง 4 ตัวนะมีฟิลิปลาม Team of the Year นะฮะแล้วก็เจโรมบัวเต็ง inform เบนาเทียแล้วก็ดาบิดอาราบานะฮะกลางรับเป็นซามิเคดิล่านะฮะปีกขวานะเป็นแกเรตเบลปีกซ้ายเป็นเนย์ม่าร์นะฮะกลางรุกเป็น Team of the Year อันเดรียสอิเนียสตานะฮะกองหน้า 2 ตัวคาริมเบนเซม่าจับคู่กับหลุยซัวเรสนะฮะเรียกได้ว่าทีมนี้แหละทำผมนะฮะชนะ 5 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเลยนะฮะเหลือการแข่งอีก 2 นัดลุยกันเลยครับผมมาคู่ต่อสู้คนแรกของเรา โอ้ BPL นะครับโอ้ยอเล็กซิสซานเชสนะฮะซิลบาโอซิลเบนาเทียเปิดมาเบนเซม่าโคก สวยซัวเรสเปิดได้เบนเซม่า เบนโอ้โหเฮีย แม่ overhead kick คีออกมาหลุยส์ซัวเรส ล็อกมาเบนเซม่าเฮ้ยไม่น่าส่งเลยว่ะ เฮ้ย อย่าไปดึงเขานะ โอ้หมุนแบบนั้น ห่วยไอ้เหี้ย หลอกสองคนแล้วมึงโดนหลอกได้ไงว่าทีเดียวสองคนน่ะ ไอ้ห่า แม่งเจอหมุน เวนยิงแสกหน้าแบบนั้น มึง Team of Galaxy นอยเออร์ก็รับไม่ได้ครับ ไป ซัวเรสโอ้ย ซัวเรสฉกบอลมาได้ซัวเรสฉกบอลมาได้ ซัวเรสหลบมาหนึ่งคนยิงเรียบร้อยซัวเรสหลบมาหนึ่งคนแล้วก็เดี่ยวไกลไปเลย เก่งว่ะไอ้เหี้ยซัวเรสอ่ะ ดูครับดูครับ เลี้ยงมาเลี้ยงมาแต่ลงหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเลย เอาทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ ไอ้หอยทอดเอ้ย หมุนนี่แล้วจิ้มมา หมุนหลังกูก็จิ้มมาจากด้านหลัง ระวัง ระวังโอ้โหไอ้ที่ skill แม่งล้นเหลือเลยว่ะ ลุยซัวเรส ลุยซัวเรสลุยซัวเรส ลุยซัวเรสถ้าไม่มีเว้ย ดีแต่ยิง ถ้าไม่มีแต่กูยิงคมว่ะ มึงจะจึกกักหักหลบอะไรก็เรื่องของมึงเถอะไอ้สัตว์ นี่ มาแล้วเบนซิม่าโอ้เชี่ย แดเนียลสเตอร์ริดบัวขาวปอประมุกใส่แม่งก่อนเอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ถึงว่ะ โอ้ เชี่ยแล้ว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 ครับเชียร์ลงเชียร์ลงเชียร์ลง สัตว์ลีลามากลีลาไปเต็มร้อยเย็ดแค่ จาน ไปเลยโถ่เหี้ยนั้นที่แม่งเล่นไม่ดีเลยว่ะแต่ก็แม่งชนะได้ไงวะเนี่ยกู เล่นไม่ดีเลยนะฮะ โอ้โหแต่ชนะครับเล่นไม่ดีเลยไม่พอใจฟอร์มเลยนะฮะ แต่ซัวเรสซัดไป2 เม็ดครับ ฟอร์มไม่ดีเลยครับเอาละครับผมตอนนี้มี21แต้มนะฮะแข่ง9นัดชนะ6เสมอ3นะฮะขาดอีกแค่2แต้มก็จะเป็นแชมป์ดิวิชั่นที่1แล้วนะเป็น top เลยเป็นเหมือนแบบจุดสูงสุดแล้วจะมาถึงไม่มานะครับอยู่ที่นัดสุดท้ายแต่ถ้าฟอร์มยังเป็นเหมือนนัดตะกี้อีกบอกเลยว่าลำบากครับผมลุยกันเลยทีมเดิมเปล่าวะ ทีมเดิมเปล่าวะดูแป๊บๆเหมือนนึกว่าทีมเดิมว่ะโอ้โหไม่ใช่ทีมเดิมครับไอ้เหี้ยดอร์ทมุนด์อีกแล้วนะครับเจอโอ้ดอร์ทมุนด์ผสมบาเยิร์นนะครับดอร์ทมุนด์ผสมบาเยิร์น โอ้หักเข้ามาจะยิงแล้ว โอ้โหเฮ้ย โอ้โหฟิลิปลามครับโอ้ เฮ้ยมาโกลอยดึงไว้โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกระชากหายเลยว่ะ เฮ้ยโถ่ไอ้เหี้ยมันเข้าได้ยังไงวะโอ้กังนำสไตล์ใส่กูอีกชากิลี่ไอ้เหี้ย ชาคิลี่นะฮะกังนำสไตล์ ม้วนมา ยิงไปดิ ยังไงล่ะวะเนย์ม่าเลี้ยงเดี่ยวม้วนมาแล้วก็หลอกยิงแล้วก็ยิงต่อยังไงล่ะวะแป๊บเดียวนะฮะเอาท่าอีแรงไปแดก <laughs> เนย์ม่าม้วนมาเลี้ยงมา เลี้ยงมาหลอกก็จะยิง เรียบร้อยไปเลยเฮ้ยเบนเซม่าตัดบอลได้โอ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 ้สวยละมึง สวยละมึง เรียบร้อยโอ้โห เลนอ อาโน เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอกาสทองฝั่งเพชรเลยสวย เกดีล่าโอ้ยเชี่ยเนยโกแม่งหนึบจริงๆว่ะโอ้โหไม่ได้ corner ด้วย ผมไม่เสียฟาวนะครับ สวย เบลตัดเข้ามาเบนเซม่ายิงเน่งๆโอ้โหประตูเซฟอีกแล้ว มันจะหนึบไปไหนมันแดกข้าวเหนียวมาครับ ไอ้ที่นี่เป็นคนภาคอีสานครับแดกข้าวเหนียวก่อนลงสนามทุกครั้ง เป็นเคล็ดลับให้หนึบโอ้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 โหมาโก้ร้อย กับฟิลิปลามครับพอได้อยู่สูสีว่ะ มาโก้ร้อยกู Team of the Year ไง ไอ้เหี้ยดูมันดิ ออกไปดิโอ้โห เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้เฮ้ยไม่ผลัดวะ ไม่เคลียร์ เนี่ยอุตส่าห์เซฟแล้วเกดิล่าวิ่งหนีบอลหาบิดามึงเหรอวิ่งหนีกับพ่อมึงเหรอวะ เนี่ยมึงยืนดูเขายิงเลยสัตว์ นอยเอออุตส่าห์เซฟไปแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะนอยเออร์ลูกแค่นี้ต้องปัดเหรอวะ ไอ้ห่าโอ้โหแม่งเลวันดอฟสกี้ไม่แปลกใจหรอกไอ้ยี่นี่แม่งโหม่งจาก นอกเขตโทษอ่ะ เลวานแม่งโหดจริงครับโอ้โหอะไรวะ เชี่ย เข้าเหรออะไรวะอะไรวะอะไรวะนอยเออร์อะไรวะอะไรของมึงวะอะไรของมึงวะนอยเออร์โอ้โห 3-1 ครับจะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วนะฮะ นอยเออร์คำเข้าประตูตัวเองครับ อะไรของมึงวะนอยเออร์ ไปเอาหมดลูกหนึ่งวะมาต้องยิงทั้ง3ลูก หลอกหนึ่งจังหวะโอ้แล้วจะยิงจานไม่ฟาวเหรอมันจะยิงมันมาขัดขาผมจากด้านหลังนะ โอ้เชี่ย โอ้เคดีไล่ที่แม่งน่ากระทืบทิ้งจริง ไป ไปเลยเย้มาดิว่าอิเนสตาไล่มาแล้วไล่มาแล้วยังมีเวลาครับยังมีเวลาต้องการอีก2ประตู ต้องการอีก2ประตูต้องพลิกชนะนะครับถึงต้องเป็นแชมป์ถึงจะเป็นแชมป์ ต้องการอีก2ประตูตอนนี้ผมเอา ultra attacking คือทุกคนบุกหมดแล้วหลุยส์ซัวเรสดีกว่ามาหลุยส์ซัวเรสยิงฟรีคิกโอ้โห เย้ยเลโนข้าวเหนียวนึ่ง แม่งปัดอีกแล้วครับ ฟรีคิกอย่างสวยอ่ะ ดูดิ โอ้โหมันยังดิกไม่พอนะมุมยังดิกไม่พอนะฮะ อิเนสตาเปิดมา มองไปเลยโอ้ย ไม่มีเวลาแล้วครับเวลาอีกแค่13นาที เฮ้ย อะไรวะลาม จบ โอ้ชาคิรี่เหรอวะ เบียดไม่ลงเลยนะ ใครวะ เอ้ยโอ้ยอะไรวะประตูมึงจะเหนียวไปไหนเนี่ยกูอยากรู้นะ ซื้อที่ไหนไอ้ที่นี่มึงซื้อที่ไหนนะมึงซื้อที่ไหนนะถามกูหน่อยเถอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยประตูกูออกมาด้วยครับเนออมันน้อยมึงออกมาพ่อมึงเหรอดูดิน้อยอยู่หลัง ดีแม่งยิงนกไอ้ห่าประตูมันเหนียวจริงๆว่ะ เอ้ยโอ้ กูยอม Man of the Match ครับประตูแม่ง Man of the Match เหี้ย ประตูมันเซฟ9ครั้งไอ้เหี้ยเลโนแม่งเซฟ9ครั้ง เซฟ9ครั้งอ่ะ ไม่แพ้ใครเลยนะแพ้ไอ้เหี้ยประตูเนี่ย ไอ้เลโนเนี่ยมึง OP มากเข้าใจป่ะ จบไปครับไม่ถึงฝันนะดูดิ อีกแค่2แต้มเองอ่ะ ฤดูกาลนี้ผมไม่แพ้ใครเลยนะแข่ง10นัดผมชนะ6เสมอ3แพ้นัดเนี้ย แพ้นัดไอเลโนเซฟ9ครั้งเนี่ย กูยิงมุมแค่ไหนมันก็เซฟฟรีคิกมันยังเซฟเลยแม่งไม่ได้แชมป์ครับ ไม่ได้แชมป์ครับ เอาลูกชิ้นแชมป์ไปแดกก่อนแล้วกัน ต้องมาเริ่มกันใหม่นะฮะ ต้องเริ่มกันใหม่ต้องทำให้ได้ครับต้องเป็นแชมป์ให้ได้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะเดี๋ยวต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะฮะถ้ามีอะไรคำหยาบหรือว่าอะไรเยอะหน่อยว่าพฤติกรรมอะไรเยอะหน่อยต้องขออภัยด้วยนะแม่ง แค่นิดเดียวจะเป็นแชมป์แล้วไงแชมป์ดิวิชั่น1คือทุกอย่างจบเลยนะครับถ้าเป็นแชมป์ดิวิชั่น1ทุกอย่างจบเลย Road to Glory คือ finish แล้วอ่ะเข้าใจป่ะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชม Road to Glory ในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่เพจ Facebook FIFA ท้ายเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ Pack Opening ประจำสัปดาห์ที่ 19 นะฮะสัปดาห์นี้นะฮะ inform เจ๋งๆจ๋าๆเลยนะฮะมีด้วยกันประมาณ 3-4 ตัวนะเริ่มด้วย inform ดิเอโก้คอสตานะตอนนี้ราคาล้านกว่าแล้วเย็ดเป็ดแล้ว